เลขสองศูนย์นี่จะให้ตั้งแต่ต่องวดเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ ให้ตั้งแต่ต่องวดเลยครับ
มันเลขเลขสองศูนย์นี่ได้มายังไงนะพ่อ
เลขสองศูนย์นี้ทีแรกก็น้องส้มฉุนเขาลอยมาให้ครับ
ครับ อ๋อ
น้องส้มฉุนเขาลอยมาให้เขาลอยมาให้สามตัว
ครับ สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านของปู่สมนะครับผมเขาเขียวเนาะนะครับจะมาตามแนวทางแล้วก็แสดงความดีใจกับคุณพ่อในงวดที่ผ่านมานะครับสองศูนย์นะครับออกตั้งแต่ต่องวดเลยนะครับแนวทางของคุณพ่อก็ถูกนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยเกี่ยวกับแนวทางของคุณพ่อกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อปู่สมนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ก็เดินทางมาแสดงความดีใจกับคุณพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมก็แนวทางของคุณพ่อก็เข้าสองศูนย์นะพ่อเนาะ
ครับผม
อืมสองศูนย์รู้สึกว่าเลขตัวนี้เนี่ย เลขสองศูนย์นี่จะให้ตั้งแต่ต่องวดเลยใช่ไหมพ่อ
ครับให้ตั้งแต่ต่องวดเลยครับ
มันเลขเลขสองศูนย์นี่ได้มายังไงนะพ่อ
เลขสองศูนย์นี้ทีแรกก็น้องส้มฉุนเขาลอยมาให้ครับ
ครับ อ๋อ
น้องส้มฉุนเขาลอยมาให้เขาลอยมาให้สามตัว
ครับ
อย่างนี้นะครับ
ครับผมก็คือคุณพ่อเนี่ยไปไปนั่งทำสมาธิ ใช่ไหมพ่อ
ครับ
แล้วเลขสองศูนย์นี่มันลอยขึ้นมาเลย
เอ่อลอยขึ้นมาครับเขาเขาลอยขึ้นมาที่แรกก็ ไป สองหกศูนย์อย่างนี้นะครับ
อื
เขาลอยขึ้นมา
ม ครับ
ลอยมาทีละตัวทีละตัวครับอย่างนี้นะแต่อันนี้พอดีเลขเลขหกมันอยู่ตรงกลาง
ครับ อืม ครับผมเลขหกมันขั้น
พออยู่ตรงกลางฮะแล้วอันนี้ถ้าคนเขาเล่นจริงๆเขาก็น่าจะตัดหน้าตัดหลังได้อยู่อย่างนี้นะครับเนาะ
ครับครับผมก็คือถ้าตัดนี่ก็มีเปอร์เซ็นต์ถูกนะพ่อเนาะ
แต่ ครับถ้าม
อืมี
<coughs> ถ้ามีคนที่เขา พิจารณาดูเขาก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ ครับผม
แต่ข้อนี้เราก็ไม่คาดคิดหรอกว่า มันจะมาแบบนั้นเนาะครับเนาะ
ครับครับพ่อ
มันมันก็ไม่แน่เสมอไป
ครับ
ครับ
อืมบางทีก็สิ่งที่เราเห็นหรือว่าน้องส้มฉุนให้มาเนี่ยมันอาจจะไม่ตรง
ครับ ครับ
นะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
แต่ก็แปลกเนาะน้องส้มฉุนให้มา
ครับ
สองศูนย์แต่ต่องวดแล้วก็ไม่มาบอกอีกเลย
ยังยังครับ
เออครับ
ค่ะแสดง
ตอนนี้
ครับผม
ว่าเลขอยู่เนาะ
คือน้องยังเลยเพราะว่าน้องกำลัง
อืม
เอ่อจะได้กินของกินอะไรไป หลายหลายวันอยู่ตอนนี้เพราะน้องกำลังอิ่มอยู่มั้งน้องยังไม่หิวอีกละมั้งหรือยังไงนี่แหละ
อืม เออครับ
ถ้าน้องหิวเนี่ยน้องอาจจะบอกแน่นอนนะครับ
เออแต่หิวแล้วเอาขนมมาล่ออย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับไม่ไม่ครับบางทีถ้าน้องหิวก็จะบอกจะบอกว่าเออให้ร่างเริ่มหิวนู่นหิวนี่อย่างนี้นะครับ
อ๋อครับ
บางทีอยากกินผลไม้ไหมบางทีอยากกินขนมไหม
ครับ
บางทีอยากกินนมไหมอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม
นี่แหละครับ
อืมครับก็คือนอกจากจะสื่อสารกับพี่บัวได้แล้วเนี่ยกับคุณพ่อก็สื่อได้เหมือนกัน
ได้ครับ แต่ส่วนมากก็จะไปทั้งบัวมากกว่าครับ
ครับผม
ส่วนมากเขาจะลงไปทางนู้นเลย
ครับแต่ของพี่บัวนี่ลงทั้งตัวเลย
เพราะว่า ครับแต่ทางพ่อนี่จะแค่สื่อเฉยๆครับ
ครับ
นะครับ
อืมก็คือวิธีในการสื่อกับน้องส้มฉุนคนละแบบ
ครับ
ครับ ให้มาตั้งแต่ต่องวดหรือว่ามันเป็นเพราะว่าน้องนี่ให้ไว้แต่ต่องวดมันเลยทำให้เคลื่อนอย่างนี้ได้ไหมพ่อ
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ บางบางทีก็อาจจะเคลื่อนบางทีก็อาจจะไม่เคลื่อนอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็อยู่ที่ว่าเขาจะยังย้ำตัวเดิมไหมอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วถ้า
อืม
เพื่อความมั่นใจอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้างวดนี้นี่เขาไม่มาบอกให้คุณพ่อไปนั่งสมาธิขอเหมือนวันนั้นได้ไหมคะพ่อ
แต่งวดนี้เขายังไม่ได้มาบอกเลยครับ
ครับ
แต่ก็มีอยู่เมื่อคืนฝันแค่นั้นเอง
ครับพ่อ
อ๋อค่ะ
ฝันว่าขับรถคันนี้เนี่ยฟอร์ดฟอร์ดเรนเจอร์นี่แหละครับ
อ๋อฟอร์ด
ขับตามแม่แม่เขาเดินล่วงหน้าไปแล้วสองคนสามคนเ
ค่ะ
ครับ
ขาเดินล่วงหน้าบอกว่าเมื่อไรจะเมื่อไรจะมา แล้วผมก็ขับตามเขา เปิดกระจก ข้างอ่ะแล้วผมก็ขับตามไป
ครับ
เนี่ยทะเบียนรถคันนี้เลยครับ
อ๋อขับขับไปที่ไหนพ่อทราบไหมครับในความ
อืมค่ะ
ก็ออกจากบ้านครับ
ฝัน ครับ
ออกจากบ้านว่าจะไปธุระไปทำอะไรหลายอย่างนี่แหละ
ครับผม
นี่แหละ
อืมแสดงว่าคุณพ่อในงานเข้าล้นมือเลยใช่ไหมพ่อเนาะ
ครับ
เหมือนแบบเราจะไปทำนู่นทำนี่เหมือนมีเรื่องให้ทำเนาะพ่อเนาะ
ไปไปทำนู่นทำนี่ให้เขาครับ
เออครับผมเหมือนมีเรื่องให้ทำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือไม่แน่คุณพ่ออาจจะมีคนเนี่ย ไปเสริมดวงให้คุณพ่อไปเสริมดวงเนาะพ่อเนาะไปเสริมดวงไปดูดวงแบบนี้
ครับ ครับ ไป
นะครับ
บางทีก็คนเขาอาจจะให้ไปสะเดาะเคราะห์ที่บ้านเขาบางทีให้ไปเสริมดวงที่บ้านเขาอะไรประมาณนี้ครับ
ครับครับผม
บางทีถ้าเขาเดินมาไม่ได้เขาอยากจะให้ไปที่บ้านก็ไปเขาให้ไปดูที่ดูทางดูบ้านดูอะไรให้เขาด้วย
ครับ ครับผม
ว่ามันผิดที่ผิดทางอะไรตรงไหนมั่งไหมอะไรประมาณนี้นะครับ
อืมครับครับผมเพราะว่าทุกวันนี้คุณพ่อก็ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมก็คือเป็นเสริมดวง
แล้วก็ ก็ได้โอกาสก็ต้องไปดูให้เขาแบบนั้นครับเพราะว่าเราเดินมาสายนี้
ครับ ครับผม
เราก็ต้องไปดูให้เขาอย่างนี้นะบางทีเขาก็อยากจะเสริมดวงทำไมเขา
ครับ
กิจการการงานหน้าที่อะไรที่เขาทำมันไม่ค่อยดีขึ้น
ครับ
อย่างนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
ครับครับผม
ครับ ก็เลยต้องไป
ครับ นึก
ตลอด
ครับครับผมก็คืออันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเนาะว่าจะ
ครับ
เดินทางมาหาคุณพ่อหรือว่าให้คุณพ่อไปหา
ครับ
นะครับ แล้วก็สำหรับแนวทางทะเบียนรถเนาะพ่อเนาะ
ครับทะเบียนรถก็ สี่สองสามหก คือสี่ตัว
ครับ
สี่สองสามหกแต่ว่าผมจะเน้นแค่ สี่สองสาม
สี่สองสาม
ครับถ้าสองตัวก็สี่สองครับ
อืม อืมครับผมสี่สองสามอุ้ยสวยมากเลยนะพ่อ
ครับ แล้วก็ถ้าเรากันไว้ด้วยก็สามหกอะครับอย่างเงี้ย
อืม อืมครับผม
นี่แหละครับ
สี่สองสามกับสามหกนะพ่อเนาะ
ครับ
อืม เดี๋ยวคุณพ่อทวนให้ฟังอีกสักรอบได้ไหมพ่อ
นี่แหละ
ไอ้ฝันในลักษณะไหนครับ
สี่อ๋อฝันว่าผมขับรถตามแม่
ครับ
ค่ะ
แม่พากันเดินล่วงหน้าไปแล้วสามคนแล้วก็ถามว่าเมื่อไรจะมา แล้วผมก็ขับรถออกไปผมก็เปิดกระจกด้วย อย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
เปิดกระจกออกแล้วผมก็ขับไป
ครับ
นี่แหละครับบอกว่าไปทำธุระหรือไปอะไรนี่แหละ
อืม ครับพ่อ ครับ
แต่ก็ มันจำไม่ได้ครับ
อ้อ ครับ ครับผม
การฝันแต่ว่ารู้รู้แต่ว่าขับออกไปแล้วครับ
ครับ
แล้วแม่บ้านเขาเดินล่วงหน้าไปก่อนแล้วแล้วผมก็ขับตามไป
อืม ครับผม
ครับเนี่ยคันนี้
อืม
Ford Ranger
อืม
คันที่สี่สองสามหกนี่แหละครับ
ครับก็คือรถที่คุณพ่อนี่ใช้อยู่ประจำเนาะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
อืม ครับ ก็คือไปไหนไปกันรถคันนี้
ครับ
นะครับ
ไปทุกที่ทุกทางก็คือคันนี้คันเดียว
ครับ
ครับ
สี่สองสามหก
แต่ก็ทะเบียนรถก็สี่สองสามหก
ครับ ครับพ่อ
แต่ผมก็ถ้าเน้นสองตัวอย่างที่เขาอยากจะซื้อลอตเตอรี่ก็
ครับ
สี่สอง
ครับ
ถ้าสามตัวก็สี่สองสาม
ครับ ก็เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
เน้นอีกตัวหนึ่งก็สามหกครับ
ครับ ครับพ่อ สี่สองสาม กับ สามหก เนาะ
ครับ
หรือจะเป็นสามสี่สองอย่างนี้ก็ได้เนาะค่ะ
อืมครับ
ได้ครับ
พ่อเนาะ
เออ
แต่ว่าสองตัวนี่ก็คือสี่สองแน่นอนแหละครับ
อืม ครับครับผม
ครับ นี่นะ
แล้วก่อนที่คุณพ่อจะนิมิตฝันเห็นรถคันนี้นี่ ได้เห็นอะไรเกี่ยวกับเลขพวกนี้ไหมพ่อ?
อ๋อไม่ครับ ก็คือเขาให้ไป ทำพิธีอะไรบางอย่างให้ขับรถออกไปแล้วผมก็จำได้แค่นี้ครับ
ครับผม
ก็จำได้ว่าขับรถคันนี้ไป
ครับ
ครับแล้วผมก็ยังนึกว่าเออทะเบียนรถก็ดูสวยดีนะ
อืมครับ
แต่ผมก็คิดไว้แล้วล่ะ
ครับ
คิดเมื่อเช้านี้เองแล้วฝันเมื่อคืนนี่ไง
ครับ อ๋อ
ครับ
ครับผม แล้วคุณพ่อนี่เคยฝันเห็นรถกระบะคันนี้ไหมพ่อ?
พอเห็นตลอดครับแต่ก็เคยออกตลอดอยู่
อ๋อ ฝันเห็นนี่ออก
บางครั้งก็ออกบางครั้งก็ไม่ออกอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากนี่จะออกแต่เจ้าของนี่ไม่เคย
ครับ
ไม่เคยได้เลยแม้แต่บาทเดียวไม่เคยได้เลยแต่คนอื่นเขาได้ครับ
อ๋อ ครับผม
เออเจ้าของนี่ไม่เคยได้ ซื้อเลยครับ
ครับ ก็คือฝันเกี่ยวกับรถคันนี้นี่มันมักจะออกทะเบียนรถเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
ส่วนมากก็จะออกบ่อยอยู่ครับ
ครับ ครับผม อืม ก็ถือว่าเป็นไอ้ เขาเรียกคู่หูเนาะพ่อเนาะ ก็คือว่าไปไหนไปด้วยกันตลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับก็คู่หูก็คือทุกที่ครับ
อืม ครับครับพ่อ
คันนี้
ครับ
ไปทั่วจังหวัดเลยครับ
อืม ครับพ่อ ก็น่าจะ
ไป ทุกทิศทุกทาง
ครับ น่าจะหลายปีแล้วนะเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ครับหลายปีแล้วคันนี้อยู่กับ
อืม
เมื่อกี้
ผมมานี้
ค่ะก็เพิ่งกลับมาจากอุดรเนาะ
สิบห้าสิบหกปีแล้วครับ
เออ สิบ กว่าปีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ เมื่อกี้ก็เพิ่ง
แต่ก็ไปตลอดครับ
ครับครับพ่อ
ค่ะ
เนาะ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมอยากจะ
นี่ครับ
อ่า แบบเสริมดวง
ครับ
ลง อะไรกับคุณพ่อ เดี๋ยวให้ติดต่อทางเบอร์โทรนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม ก็คือเป็นเบอร์เดียวกันกับของ พี่บัวหรือว่าร่างทรงปู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมที่ลงไว้ให้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นเบอร์เดียวกันนะครับผม ก็เป็นเบอร์เดียวกัน
อืมครับ
ก็คือว่าแล้วแต่ท่านผู้ชมอยากจะ
ถ้าเราจะส
ดูกับใคร
ครับถ้าเราจะสลับก็เอา ไอ้ สามสี่สองก็ได้
สามสี่สองก็ได้นะพ่อเนาะ
จ้ะเราสลับเอา
ครับครับให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจเอานะพ่อเนาะ
นะครับ จ้า
พิจารณาเอานะครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือ แต่ผมก็เกินเกินไว้มาเช้านี้
อืม ครับ
ผมว่าเออจะต้องเอาสี่สองแล้วแหละอย่างนี้จะให้แม่บ้านไปซื้อลอตเตอรี่ไม่รู้เขาจะซื้อไหม
อื ม อ๋อครับ
แต่ก็เขาก็ไม่กล้าซื้อครับ
ครับ
เพราะว่าเรามาแบบนี้ส่วนมากจะไม่ค่อย ซื้อเลยเพราะว่าบางทีลืม
ครับพ่อ
บางทีมัวแต่ทำโน่นทำนี่ทำงานเนาะครับเนาะ
ครับ
บางทีก็ไปข้างนอกมั่งไปสวนไปอะไรมั่งอย่างนี้นะครับไม่ได้อยู่
ครับ อืม
แบบนี้ตลอดอย่างนี้นะครับ
ครับผม
พอเรามีงานข้างนอกเราก็ต้องไปทำ
ครับ
ไปฉีดยามันมั่งอะไรมั่งสารพัดนะครับ
อืม ครับครับผม
หญ้าวัวมั่ง <laughs> อย่างนี้นะครับเนาะ
ครับครับผมครับก็อย่างถ้าเป็นปู่ท่านให้ปู่ท่านเขียนให้เหมือนที่พี่บัวมาเขียนเนาะ
ครับ
ก็คือ คนในครอบครัวนี่ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือไปซื้อไม่ได้เลยใช่ไหมพ่อ
ไม่ได้ครับอันนี้คือไม่มีใครเอ่อกล้าซื้อเลยครับเพราะว่า
อ๋อ
กลัวมันจะ ยังไงครับกลัวมันจะคลาดเคลื่อนของเขากลัวมันจะเพี้ยนอะไรประมาณนี้
อื ม ครับผม
ปกติคือเขาไม่ให้ด้วยแหละครับอย่างนี้นะ
ครับผม อืมแต่ว่าถ้าเป็นความฝันนี่ของคุณพ่อนี่ก็ได้อยู่นะพ่อเนาะ
ได้ครับถ้าคำฝันนี่คือผมฝันค่อนข้างจะชัดอยู่ครับ
อืม ครับ
อย่างนี้นะครับ
อืมครับครับผม
ฝันค่อนข้างจะชัด
ครับ
แต่ว่าเจ้าของนี่ไม่เคย เอ่อประชิดตรงนี้ได้เลยครับมีแต่คนอื่นเขาได้
เออครับผม ก็คือส่วนใหญ่จะบอกต่อบอกต่อๆไปนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมบอกเข้าไป
ส่วนมากมีคนอื่นเขามาถามกันเยอะเลย ตอนที่ยังไม่เคยได้ลงคลิปลงอะไรนี่นะเขาก็มาถามกันเยอะอยู่เขาบอกว่าได้มั่งไหม
ครับ อ๋อ
ไม่ได้หรอกเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรไม่ได้เล่นกับเขาอย่างนี้นะครับ
ครับแล้วส่วนใหญ่คนที่เขามาถามคุณพ่อเขาถูกเยอะไหมพ่อ
นี่นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาถูกเยอะถูกมากถูกน้อยอะไรนี่คือไม่รู้เลยครับ
อืม แต่ที่คุณพ่อบอกไปมันถูก
ครับแต่ไม่ได้บอกหรอกบางทีเอ่อเขามาถามคำฝันครับ
ครับ
ถามคำฝันว่าเกี่ยวกับรถคันนี้นะ เขาก็ขอดูทะเบียนรถอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับผม
เขาดูเขาบางคนเขาก็ได้บางคนเขาก็ไม่ได้อันนี้ก็ มันอยู่ที่ดวงของเขาด้วยแหละครับ
อืมครับพ่อ
ดวงของเราเขาไม่ให้มาทางนี้อย่างนี้นะครับ
ครับ ไม่ใช่เหมือนที่คุณพ่อจะบอกไปแล้วจะถูกทุกคนอันนี้ก็ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับ
ครับผม
อันนี้มันอยู่ที่ดวง ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นญาติพี่น้องอย่างนี้มากกว่านะพ่อเนาะ
ครับครับ
ญาติพี่น้องคน บ้านไกลเรือนเคียงที่มาถามแนวทางอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
อืมนะครับยังไงก็ฝากให้ท่านผู้ชมติดตามแนวทางของคุณพ่อด้วยเผื่อน้องส้มฉุนเนี่ยมาบอกนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับแล้วส่วนตัวคุณพ่อคิดว่าจะขอแนวทางจากน้องไหมครับงวดนี้
เอ่อผมว่าจะขออยู่ครับ ว่าจะขอดูว่าน้องจะให้หรือไม่อย่างนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวต้องรอดูอีก
อืมครับ ครับ
สองสามวันก่อน
ครับ
นะครับ
เพราะว่าสังเกตน้องส้มฉุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกับพี่บัว หรือว่ากับคุณพ่อส่วนใหญ่จะไม่พลาด
ครับ ครับ มาก็ส่วนมากจะไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ครับ
อาครับ เดี๋ยวน้องส้มฉุนไปเรียก ไปรูปทะเบียนรถ รถเก๋งคันนั้นออก สาม ตัวเลยนะพ่อเนาะ
ออกออกสามตัวครับ
อืมครับ
แต่เจ้าของเขาก็โทรมาอยู่ก็บอกว่าเขาเสียดายเขาไม่ได้ซื้อเลยเขาว่าอย่างนั้นครับ
ครับผม ครับ
ก็บอกไว้แล้วอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ ครับผม ก็คือว่าใครเห็น ใครรู้ ใครเห็นก็ต้องอยากได้เนาะ เพราะว่าน้องเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าจะแม่นมากเกี่ยวกับแนวทางตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อืม แล้วทางเรื่องงาน เรื่องการงาน อะไรอย่างงี้ น้องให้ไหมพ่อ?
เรื่องการงานยังตอนนี้ยังยังไม่ได้ให้เลยครับ
อ๋อ
ก็น้องเพิ่งเข้ามาอยู่ เอ่อหมาดๆด้วย
อืม
ครับ
นานหรือยังคะพ่อ
อืม
เอ่อตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็น่าจะได้เดือนเศษๆแล้วล่ะครับ
อ๋อ
อืมครับ
เพิ่ง
เออ
บ่โดนเนาะค่ะ เดือนเดียว
ครับ
ครับขนาด
นะคะ
ครับ
ให้แค่มาอยู่ด้วยกับคุณพ่อแค่เดือนเดียวเนี่ย บอกให้ท่านผู้ชมเนี่ยปลดหนี้ปลดสินไปหลายท่านแล้ว
ครับ หลายท่านแล้วครับ บางคนก็ปลดหนี้ได้ได้เกือบหมดแล้วครับ
อืม อืมครับ
บางคนได้ปลดหนี้เกือบหมดเหมือนกันตอนนี้ครับ
อืมครับ ก็คือหลัก ๆ ได้จากน้องส้มฉุน
ครับตามตามที่เขาโทรมาบอกเขาบอกว่าเขาได้เพราะน้องส้มฉุนนี้แหละ
นะครับ
ที่ว่าเขาปลดหนี้ไปเกือบเกือบหลุดหมดแล้วนี้นะครับ
อืม อืม ครับ ก็ไม่แปลกใจหรอกเนาะพ่อเนาะ ที่น้องส้มฉุนเนี่ย
ครับ
ก กินอิ่มตอนนี้
ครับ กินอิ่มอยู่
อืม
แต่ตอนนี้ยังอิ่มอยู่ครับ
ครับผม
ถ้าวันไหนน้องหิวน้องวันนั้นอาจจะบอกก็ได้ครับ
ครับ ครับพ่อ
เดี๋ยวรอดูอีกสักสองสามวัน
ครับ เดี๋ยวรอดูอีกสักสองสาม
นะครับ
วันนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับอันนี้ก็เป็นทะเบียนรถเป็นชุดต่องวดนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมาก ๆ นะครับ ขอบคุณครับ
คร
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับพ่อครับ
ับผม
ะ
นะครับ ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับ สำหรับแนวทางของปู่สมเขาเขียวนะครับ เสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับ ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ